พระอานนท์พุทธอนุชา ตอน กับพระนางมหาประชาบดี พระอานนท์เป็นผู้มีจิตเมตตากรุณา ทนเห็นความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้อื่นไม่ได้ คอยเป็นธุระช่วยเหลือเท่าที่สามารถ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร ดังเช่นเรื่องเกี่ยวกับพระนางมหาประชาบดีโคตมีเป็นต้น พระนางทรงเลื่อมใสและรักใคร่ในพระผู้มีพระภาคยิ่งนัก คราวหนึ่งทรงปรารภว่า สักยะวงศ์อื่นๆได้ถวายสิ่งของแด่พระผู้มีพระภาคบ้าง ได้ออกบวชตามบ้าง แต่ส่วนพระนางเองยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อพระพุทธองค์เลย จึงตัดสินพระทัยจะถวายจีวรแด่พระผู้มีพระภาค พระนางเริ่มตั้งแต่ปั่นฝ้ายทอง ทอเอง ตัดและเย็บเอง ย้อมเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปถวายพระศาสดา ข้าแต่พระผู้มีพระภาค หม่อมฉันทำจีวรผืนนี้ด้วยมือของตนเองโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้น ขอพระผู้มีพระภาคทรงรับเพื่ออนุเคราะห์หม่อมฉันด้วยเถิด อย่าเลย อย่าถวายตถาคตเลย ขอพระนางได้นำไปถวายพระภิกษุรูปอื่นเถิด ตถาคตน่ะมีจีวรใช้อยู่แล้ว พระศาสดาทรงปฏิเสธอย่างอ่อนโยน พระนางอ้อนวอนถึงสามครั้ง แต่พระศาสดาก็หาทรงรับไม่ คงยืนยันอย่างเดิม พระนางถึงแก่โทมนัสเป็นอย่างยิ่ง ไม่อาจทรงกลั้นอสุชนไว้ได้ ทรงน้อยพระทัยที่อุตส่าห์ตั้งพระทัยทำเองโดยตลอด ยิ่งระลึกถึงความหลังครั้งอดีตที่เคยโอบอุ้มเลี้ยงดูพระพุทธองค์มาตั้งแต่เยาว์วัยด้วยแล้ว ยิ่งน้อยพระทัยหนักขึ้น พระนางทรงกันแสง นำจีวรผืนนั้นไปสู่สำนักพระสารีบุตร เล่าเรื่องให้ท่านทราบและกล่าวว่า ขอพระคุณเจ้าได้โปรดรับจีวรผืนนี้ไว้ด้วยเถิด เพื่ออนุเคราะห์ข้าพเจ้า พระสารีบุตรทราบเรื่องแล้วก็หารับไม่ แนะนำให้นำไปถวายพระภิกษุรูปอื่น และปรากฏว่าไม่มีใครรับจีวรผืนนั้นเลย พระนางยิ่งเสียพระทัยเป็นพันทวี ในที่สุดพระพุทธองค์รับสั่งให้ประชุมสงฆ์ แล้วให้พระนางถวายแก่ภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง และทรงปลอบให้พระนางคลายจากความเศร้าโศก และให้ร่าเริงบันเทิงด้วยบุญญกิริยาอันยิ่งใหญ่นั้นว่า ดูก่อนโคตมี ผ้าที่ท่านถวายแล้วนี้น่ะ ได้ชื่อว่าถวายสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พลานิสงส์มีมากกว่าการถวายเป็นส่วนบุคคล แด่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง หรือว่าการถวายแด่พระพุทธเจ้าเอง โคตมีเอ่ย การที่ตถาคตไม่รับจีวรของท่านนั้น ไม่ใช่เพราะใจไม้ไส้ระกรรมอะไรหรอก แต่เพราะมุ่งประโยชน์อันสูงสุดที่จะพึงมีแก่ท่านเอง ปาติบุคลิกทานใดๆจะมีผลเท่าสังฆทานหาได้ไหม อานนท์เอ่ย ข้อที่เธออ้อนวอนเราเพื่อรับจีวรของพระนางโคตมี โดยอ้างว่าพระนางมีอุปการะมากแก่เรานั้น แล้วก็เคยเลี้ยงดูเคยให้น้ำนม และถือว่าเป็นผู้มีอุปการะมากนั้น เราก็เห็นอยู่ แต่เพราะเห็นอย่างนั้นนั่นเอง เราจึงต้องการให้พระนางได้รับประโยชน์อันไพศาล โดยการนำจีวรถวายแด่สงฆ์ ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อานนท์เอ่ย การที่บุคคลได้อาศัยผู้ใดแล้วถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ได้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น การที่จะตอบแทนผู้นั้น ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้โดยง่ายเลย การทำตอบแทนด้วยการถวายข้าวน้ำและเครื่องใช้ต่างๆและการเคารพกราบไหว้เป็นต้นนั้น ยังเป็นสิ่งเล็กน้อย คือไม่สามารถตอบแทนคุณความดีของท่านผู้นั้นได้ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ อานนท์ ปาติบุคลิกทานมีอยู่สิบสี่ชนิดคือ ของที่ถวายแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ของที่ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ของที่ถวายแด่พระอรหันตสาวก ของที่ถวายแด่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุอรหัตผล ของที่ถวายแด่พระอนาคามี ของที่ถวายแด่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุอนาคามิผล ของที่ถวายแด่พระสกทาคามี ของที่ถวายแด่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุสกทาคามี ของที่ถวายแด่พระโสดาบัน ของที่ถวายแด่ผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุโสดาปัตติผล ของที่ให้แด่คนภายนอกพุทธศาสนา ซึ่งปราศจากกามราคะ ของที่ให้แด่ปุถุชนผู้มีศีล ของที่ให้แด่ปุถุชนผู้ทุศีล และของที่ให้แด่สัตว์เดรัจฉาน อานนท์ ของที่ให้แก่สัตว์เดรัจฉานยังมีผลมาก ผลไพศาล อานนท์ คราวหนึ่ง เราเคยกล่าวแก่ปริพาชกผู้หนึ่งว่า บุคคลเทน้ำล้างภาชนะลงในดินด้วยตั้งใจว่า ขอให้สัตว์ในดินได้อาศัยอาหาร ที่ติดน้ำล้างภาชนะนี้ได้ดื่มกินเถิด แม้เพียงเท่านี้ เราก็ยังกล่าวว่าผู้กระทำได้ประสบบุญแล้วเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นจะกล่าวไปใหญ่ ในทานที่บุคคลให้แล้วแก่ปุถุชนผู้ทุศีลหรือผู้มีศีล จนถึงแก่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่มีผลมากหรอก แต่ทั้งหมดนี้เป็นปาติบุคลิกทาน คือทานที่ให้เจาะจงบุคคล เรากล่าวว่าปาติบุคลิกทานใดๆจะมีผลเท่าสังฆทานมิได้เลย อานนท์เอ่ย ต่อไปเบื้องหน้าจะมีแต่โคตภูสงฆ์ คือสงฆ์ผู้ทุศีลมีธรรมสาม สักแต่ว่ามีกาสาวพัดพันคอ การให้ทานแก่ภิกษุทุศีลเห็นป่านนั้น แต่อุทิศสงฆ์ก็ยังเป็นทานที่มีผลมาก มีอานิสงส์ไพศาลประมาณไม่ได้ และทรงหันไปตรัสแก่พระนางผู้มีจีวรอันจักถวายว่า ดูก่อนโคตมี เพราะฉะนั้น การที่ท่านได้ถวายจีวรแด่สงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขในครั้งนี้ จึงจัดเป็นโชคลาภอันประเสริฐยิ่งแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมี ทรงเลื่อมใสศรัทธา ปรารถนาจะบวชในสำนักของพระผู้มีพระภาค เคยทูลอ้อนวอนขออนุญาตบวชเป็นภิกษุณี ตั้งแต่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธารามกรุงกบิลพัส แต่พระพุทธองค์ไม่ทรงอนุญาต ทรงอ้อนวอนครั้งแล้วครั้งเล่า พระพุทธองค์ก็หาทรงอนุญาตไม่ จนกระทั่งพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากนครกบิลพัสไปประทับณกรุงเวสาลี ประทับอยู่ที่กูตาคารศาลาป่ามหาวัน พระนางโคตมีพร้อมด้วยสตรีศากยวงศ์หลายพระองค์ ทรงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยว ที่จะบวชเป็นภิกษุณี จึงพร้อมกันปลงพระเกศานุ่งห่มผ้ากาสายะ เสด็จจากกรุงกบิลพัสด้วยพระบาทเปล่า ไปสู่นครเวสาลีที่ประทับของพระศาสดา ทูลขอบรรพชาอุปสมบท แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงอนุญาตตามเคย พระนางเสียพระทัยและขมขื่นยิ่งหนัก มาประทับยืนร้องไห้อยู่ที่ประตูป่ามหาวัน พระอานนท์มาพบพระนางเข้า ทราบเรื่องโดยตลอดแล้ว มีใจกรุณาปรารถนาจะช่วยเหลือ จึงเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลอ้อนวอนเพื่อขอประทานอุปสมบทแก่พระนางโคตมี พระองค์ผู้เจริญ พระนางโคตมีพระน้านางของพระองค์ บัดนี้ปลงพระเกศาแล้วนุ่งห่มผ้ากาสายะ มีพระวรกายขมุกขมอมเพราะเสด็จโดยพระบาทมาจากนครกบิลพัส พระวรกายแปดเปื้อนไปด้วยธุลี แต่ก็หาคำนึงถึงความลำบากเรื่องนี้ไม่ มุ่งพระทัยแต่ในเรื่องบรรพชาอุปสมบท พระนางเป็นผู้มีอุปการะมากต่อพระองค์ เป็นผู้ประทานขีรธาลาแทนพระมารดา ขอพระองค์ได้ทรงอนุเคราะห์พระนางเถิด ขอให้พระนางได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีตามพระประสงค์เถิด พระผู้มีพระภาคประทับนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า อานนท์ เรื่องที่พระนางมีอุปการะมากต่อเรานั้น เราสำนึกอยู่ แต่เธอต้องไม่ลืมว่า เราน่ะเป็นธรรมราชาต้องรับผิดชอบในสังฆมณฑล จะเอาเรื่องส่วนตัวน่ะมาปะปนกับเรื่องความเสื่อมความเจริญของส่วนรวม ก็ต้องตรองให้ดีก่อน อานนท์ ถ้าเปรียบสังฆมณฑลของเราเป็นนาข้าว การที่ยอมให้สตรีมาบวชในธรรมวินัยนี้ ก็เหมือนปล่อยตัวเพลี้ยตัวแมลงลงในนาข้าวนั้น รังแต่จะทำความพินาศวอดวายให้แก่นาข้าวยังไม่ต้องสงสัย อานนท์ เราเคยพูดเสมอไม่ใช่หรือว่า สตรีที่บุรุษเอาใจเข้าไปข้องนั้นน่ะ เป็นมลทินอย่างยิ่งของพรหมจรรย์ อานนท์เอ๋ย ถ้าศาสนาของเราจะพึงอยู่ได้พันปี แต่หากมีสตรีมาบวชด้วย จะอยู่ได้ห้าร้อยปีเท่านั้น หรือสมมติว่า ศาสนาของเราจะพึงดำรงอยู่ได้ห้าร้อยปี เมื่อมีสตรีมาบวชในธรรมวินัยด้วย ก็จะทอนลงเหลือเพียงครึ่งเดียวคือสองร้อยห้าสิบปี อย่าเลยอานนท์ เธออย่าพอใจขวนขวายให้มีภิกษุณีขึ้นในศาสนาเลย จะเป็นเรื่องลำบากในภายหลัง พระอานนท์ผู้อันเมตตากรุณาเตือนอยู่เสมอ กระทำความพยายามต่อ ได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า พระองค์ผู้เจริญ ถ้าสตรีได้บวชในธรรมวินัยของพระองค์ นางจะสามารถหรือไม่ที่จะบรรลุคุณวิเศษมีโสดาปัตติผลเป็นต้น อาจทีเดียวอานนท์ นางสามารถจะทำให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษ มีโสดาปัตติผลเป็นต้นได้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ถ้าอย่างนั้นขอพระองค์โปรดประทานอนุญาตให้พระนางโคตมีบวชเถิดพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ประทับนิ่งอยู่อีกครู่หนึ่งแล้วตรัสว่า อานนท์ ถ้าพระนางโคตมีสามารถรับครุธรรมแปดประการได้ ก็เป็นอันว่าพระนางได้บรรพชาอุปสมบทสมปรารถนา ครุธรรมแปดประการนั้นก็มีดังนี้ ภิกษุณีแม้บวชแล้วตั้งร้อยปี ก็ต้องทำการอภิวาท การลุกขึ้นต้อนรับอัญชลีกรรมและสามีจิกรรมแก่ภิกษุแม้ผู้บวชแล้วในวันนั้น ภิกษุณีต้องไม่จำพรรษาในอาวาสที่ไม่มีภิกษุ ภิกษุณีต้องถามวันอุโบสถ และเข้าไปรับโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน ภิกษุณีจำพรรษาแล้วต้องปวารณา คือเปิดโอกาสให้ตักเตือนสั่งสอนจากสำนักทั้งสอง คือทั้งจากภิกษุณีสงฆ์และจากภิกษุสงฆ์ ภิกษุณีต้องอาบัติหนักเช่นสังฆาทิเศษแล้ว ต้องประพฤติมานัตตลอดสิบห้าวัน ในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งในภิกษุสงฆ์และภิกษุณีสงฆ์ นางสิกขมานาคือสตรีที่เตรียมจะบวชเป็นภิกษุณี จะต้องประพฤติปฏิบัติศีลหกข้อ คือตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหกให้ครบบริบูรณ์ตลอดเวลาสองปีขาดไม่ได้ ถ้าขาดลงจะต้องตั้งต้นใหม่ เมื่อทำได้ครบแล้วต้องอุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย ภิกษุณีต้องไม่ด่าว่าเปรียบเปรยหรือบริภาษภิกษุไม่ว่ากรณีใดๆตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ห้ามภิกษุณีว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุ ให้ภิกษุว่ากล่าวสั่งสอนภิกษุณีได้ฝ่ายเดียว ดูก่อนอานนท์ นี่แหละครุธรรมทั้งแปดประการ ซึ่งภิกษุณีจะต้องสักการะเคารพนับถือบูชาตลอดชีวิต จะล่วงละเมิดมิได้ พระอานนท์จำครุธรรมแปดประการได้แล้ว ทูลลาพระผู้มีพระภาคไปเฝ้าพระนางโคตมี เล่าบอกถึงเงื่อนไขแปดประการตามพระพุทธดำรัสแล้วกล่าวว่า โคตมี ท่านพอจะรับครุธรรมแปดประการนี้ได้อยู่หรือ ถ้าท่านรับได้อันนี้แหละเป็นบรรพชาอุปสมบทของท่าน พระผู้มีพระภาคตรัสมาอย่างนี้ พระนางโคตมีปลื้มพระทัยยิ่งนัก พระนางเป็นเหมือนสุภาพสตรีซึ่งอาบน้ำชำระกายอย่างดีแล้ว นุ่งห่มด้วยผ้าใหม่มีราคาแพง ประพรมน้ำหอมเรียบร้อยแล้ว มีพวงมาลัยซึ่งทำด้วยดอกไม้หอมลงสวมศีรษะ สตรีนั้นหรือจะไม่พอใจ ฉันใดก็ฉันนั้น พระนางทรงรับครุธรรมแปดประการทันที และปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิต ทำไมพระพุทธองค์จึงไม่ประสงค์ให้สตรีได้บวชเป็นภิกษุณี เหตุผลแจ่มแจ้งอยู่แล้วในพระดำรัสของพระองค์ น่าจะทรงเกรงความยุ่งเหยิงอันจะพึงเกิดขึ้นในภายหลัง ในครุธรรมแปด ก็มีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งบัญญัติว่า ภิกษุณีจะต้องอยู่อาวาสเดียวกับพระสงฆ์ แยกสำนักไปตั้งเป็นอิสระอยู่ต่างหากไม่ได้ แต่คงจะให้แบ่งเขตกันมิใช่อยู่ปะปนกัน เรื่องที่ทรงห้ามมิให้ภิกษุณีแยกไปตั้งสำนักต่างหากนั้นน่ะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายคือ ภิกษุณีคุ้มครองรักษาตัวเองไม่ได้ พวกอันธพาลอาจจะบุมบามเข้าไปก่อกวนให้ได้รับความเดือดร้อน คราวนี้มาถึงปัญหาอีกข้อหนึ่งว่า ทีแรกนะดูเหมือนจะเป็นความประสงค์ของพระพุทธองค์จริงๆที่จะไม่ยอมให้ภิกษุณีมีขึ้นในศาสนา แต่มายอมจำนนต่อเหตุผลของพระอานนท์หรืออย่างไร จึงยอมให้ภายหลัง เรื่องนี้กล่าวแก้กันว่า พระพุทธองค์จะยอมจำนนต่อเหตุผลของพระอานนท์ก็หาไม่ได้ แต่พระองค์ต้องการให้เป็นเรื่องยาก คือให้บวชได้โดยยาก เพื่อภิกษุณีจะได้ถนอมสิ่งที่ตนได้มาโดยยากนั้น และต้องการพิสูจน์ความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวของพระนางโคตมีด้วยว่าจะจริงใจแค่ไหน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้พระพุทธองค์น่าจะไม่ประสงค์ให้ภิกษุณีมีขึ้นในศาสนาจริงๆ แต่ที่ยอมนั้นยอมอย่างขัดไม่ได้ และจะเห็นว่าเมื่อยอมโดยขัดไม่ได้แล้ว พระองค์ก็ทรงวางระเบียบไว้อย่างถี่ยิบ เพื่อบีบคั้นให้ภิกษุณีหมดไปโดยเร็ว สิกขาบทที่มีในพระปาติโมกข์ของพระสงฆ์มีเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบข้อหรือที่รู้ๆกันว่า พระสงฆ์มีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แต่ภิกษุณีมีถึงสามร้อยสิบเอ็ดข้อ อาบัติเบาๆของพระ แต่เมื่อภิกษุณีทำเข้ากลายเป็นเรื่องหนัก แปลว่าพระพุทธองค์ประสงค์ให้ภิกษุณีหมดไปโดยเร็ว และความประสงค์ของพระองค์ก็สำเร็จผล ปรากฏว่าในสมัยที่พระองค์นิพพานนั้น มิได้มีเรื่องกล่าวถึงภิกษุณีเลย สันนิษฐานกันว่า ภิกษุณีอาจหมดแล้วก็ได้ มาโผล่ขึ้นอย่างไรในสมัยพระเจ้าอาโศกอีกไม่ทราบ ข้อที่น่าคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือปวัตตินีหมายถึงอุปัชฌายะผู้ให้ภิกษุณีบวช รูปหนึ่งบวชภิกษุณีได้หนึ่งรูปต่อหนึ่งปี และต้องเว้นไปหนึ่งปีจึงจะบวชได้อีกรูปหนึ่ง แบบนี้น่ะหมดแน่ บางท่านน่ะให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า การที่พระพุทธเจ้าไม่ประสงค์ให้มีภิกษุณีนั้นน่ะ เพราะต้องการให้สตรีเป็นกองเสบียง การบวชเหมือนการออกรบ กองทัพถ้าไม่มีเสบียงก็ไปไม่ไหว ให้ผู้หญิงอยู่เป็นกองเสบียงบำรุงศาสนาจักร ซึ่งมีพระเป็นทหาร และพระพุทธองค์นั้นก็เป็นพระธรรมราชา อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ทรงยอมให้บวชนั้นก็เพราะว่า มีพระกรุณาต่อสตรี ไม่ต้องการให้สตรีน่ะต้องลำบาก การบวชเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องผจญภัยนานาประการ ผู้บวชอยู่ได้ต้องเป็นคนเข้มแข็ง มิใช่คนอ่อนแอ สตรีเป็นเพศอ่อนแอ พระพุทธองค์ไม่ต้องการให้ลำบาก เรื่องที่มีสิกขาบทบัญญัติมากสำหรับภิกษุณีนั้น บางท่านให้เหตุผลว่า เพราะภิกษุณีเป็นลูกหญิงของพระพุทธเจ้า ธรรมดาลูกหญิงพ่อต้องเป็นห่วงมากกว่าลูกชาย และมีข้อห้ามมากกว่า จะปล่อยเหมือนลูกชายไม่ได้ ทั้งนี้ก็ด้วยความหวังดี หวังความสุขความเจริญนั่นเอง